บัดนี้วันที่13มกราคม2568เป็นวันที่11ที่ข้าพเจ้านายเอกพลห้วยจันทร์ขอถวายเสียงสวดสาทย,ยัยผ้าสูตรพระปริษตและมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะและบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด ที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กวาเลสูอัตตาคันจุเทวะตาสัตมถมังมุนิลาชาสาสุนันตุสักฆโมคะทังสักเคกาเมจะจรูเปคิริสิคาราะตะเตจันตริเควิมานีทีเปรเเัตเถจักขามตรรูวนา,านักาเน เหาวัตุมีเกติภุมมาจยันตุเทวาชาละทธละวิสเมยักขันทัพพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาธาโเมสุนันตุธรรมังสวนณการูอยัมพาทันตาธรรมังสวนณการูอยัมพาทันตา ธรรมมสวนากาโลอยัมพระธันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมีนาสกาเลนะพุทธทางอภิภูชยามะอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิภูชยามะอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิภูชยามะบทที่สามบทกาบพระรัตนตรัยอรหังสมาสมุโทโภควาพุทธทางพระวันตังอภิวาเทเมี สวัสดิ์ข้าโตภควตาธโมธรรมนัมมัสซาอันนสุปฏิปันโนภควาโตซาภควาสังโฆสังฆังนาม้บทที่สี่บทสวดนามกาละสิทธิคาถานโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่5บทสวดไตรสรณะคมนาฏปาถัพุทธังสรณะนังคัจฉามิทำมังสรณะนังคัจฉามิสังฆังสรณะนังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสรณะนังคัจฉามิทุติยามปีทำมังสรณะนังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสรณะนังคัจฉามิตติยามปีพุทธังสรณะนังคัจฉามิตติยามปีทำมังสรณะนังคัจฉามิตติยามปีสังฆังสรณะนังคัจฉามิบทที่6บทสวด สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสที่มีโหนตูสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสที่มีโหนตูสัพพทานัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสที่มีโหนตูสัพพทาบทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภคกวาสักเจสุวิหารติกะปีละวัตตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสตเตหิสัสพเพหวิวะอาลัันเตหิทัหิจะโลกธทาตูหิเทวตา เยปุยเยนาสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายภิกขุสังคัญจาอ,าตาอจัตตะโคจตุตังจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตธะโหสียังโคภควา สุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพ,พเทหวะอรหันเตหิทสัสหิจะโลกธาตุเหิเทวตายยเยปุเยนาสันนิปติตาโหนติภควันตงังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนูณนะมยยมปิเยนาภควา เตนุปสังกไมยามาปุสสังกมีตาวาภะคะวะโตสันติเกปจเจกคาถาภาสัยยามาติอัทโขตาเทวตาสัยยาทาปีงามมางามะมะทารวาปุิโสสัมมาจิตตังวาภาหัง ภาษาไรยะภาษาลิตังวาพาหังสมัมเนจชัยาเอวะมีวะสุทาววาเซส,สุเทวเวสุอันตรหิตาปะขวาวโตวปุระโตปาตุรหังสุอัตถโคเตเทวาตาปะขวนันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุเอกมันตัง ติตาโคเอากาเทวตาภขวโตสันติเกอีกมังค่าทั้งอภาสิมหาสมัมโยปวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอคตาคัตำหายอีมังธรรมะสม,มยังทักขิตาเยวะอปาราชิตัสังคันติอตโคอปาราเทวตาภขวโตสันติเกอีกมังค่าทั้ง อภาสิีตัตระภิกขโวสมาธะหังสุตจิตตังอัตโนอุชูกะมะกังสุตสาลทีวะเนตานิะเตตวาอินทาลียานิลักขันติปัติตาติอัตโขอัอปาราธีวตาภาคะวะโตสันติเกียมังคะทัง อาาสิเชตวาคีลังเจตวาปรีคังอินทัดคีลังโอหัจจามะเมชาเตจัลันติสุทาวิมะลา,าจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอ,อาปาร,ราเทวตาภะขวะโตสันติเกอิมังคาทาั้งอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเต ขมิสันติอาปายะภูมิงปะหายะมะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภคะวาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขุเยทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตา ทาคตังทัศนายะภิกขุสังคันตเยปิดเตติขเวอะเฮสุงอัตอติตามัตทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธธาเตสัมปิพระควันตังเอตะปะระมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาอะเฮสุงไสย,ยทาปิดไมหัง เอตัลหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตามัตถานางังอรหันตโตสัมมา,ส,มาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตงังเอตัปปะละมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติไส,สายยาทาปิไมหังเอตลัลหิอาจิกิสามีภิกเว,ทวกเทวกายานางังนามานิกิตตาิสามี พิฆเวเทวกายานังนามานิเทศสิศามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิกะโลธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเต,ตพิกคูภะเขาวะโตปจัจจโสสุงภะขวาเอตตทะโวจัตสิโลกะมนุตกะัะสามิ ยัตถกุมภูม,มิาตะาทัสสิตาเยสิตาคีริครับพระลังปหิตตาสมาหิตาปุถทูีหาวะสันวีนารมัหังสาภิตส,สัมพุโนโธธามะตามะนะสาพุทธาวิปสัสนามะสาวิลาพินโย ปัญจสติยัตวาววณีกะปิลวัตเวอัตโตอมันตยิสันสัทธาสาวกเกศาสเสนรตเตทเทว,วกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสัตตวสุตวาพุทธะสา,สาสนังเตสัมปะตุระหูยานังอมามนุษานะ ทัสนังอภเพเกสัตตมัตทักคุงสหัสสังอัฏฐสัตตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอัมนุสานา,ม,นามัตทักสุงอภเพเกนันตามัตทักคุงทิสาสาพัพพาภุตาอหุงตัจะสัพพังอภิญญายะวะวะขีตวานะจักุมาตโตอมัตยิสัทธา สาวกสารเนละเละตทเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาภิกขโวเยโวหังกิจยะยิยยายสาบิคิราหิอนุปุพะโสาสัตตสาหาสาวยัคขาปุมากปีละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยัสสินโนมทามานาอภิการมุงภิกุนางสมิติงวันังชาสาหาสาเิว เฮมะวตายาคานาณาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกูนังสมิติงวนังสาตากิราติสหัสสาธายาคานานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกูนังสมิติงวนังกิ เจตสุลัสสัสพัสยาคานานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมธมานาอภิกามุภิกูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานาตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมธมานาอภิกามุภิกูนังสมิติงวนังกุมพิโลลาชักขะฮิโกเวปุน รัษนิเวสนังพินโยนังสัตตาสหังยาคานางปะยิบลุป,ปาสติภุมิพิโลราชคาอิโกโสปาคาสะสมิติงวะนางปุริมันจักทิสังราชาทตาลโถปสาสติคันทัพพานางอธิปฏิมหาราชายาสัสสิโร ปุตตาปิตัสสะภะวอินทะนามามหัพะราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมามนาอภิการมุงพิคูนางเสด็ิงว่านางทักขีน,นางจัดที่สังราชามีรุนโหตับป่าสาสติภูมิพันธานางอธิปฏิมหาราชายาสัสสิโสปุตตาติตัสสะภะวอินทะมานาบะหะพะรา ทีมันโตชุติมันโตวนันนาวันโตยาสัสสิโนโมทม,มานาอภิกามุงพิกูนางสมีติงว่านางปัญจิมันจัดที่สังราชาวิรูปรโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสบ,บุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทนามาพระหัภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัชินโมทมานาอภิกรรมูภีคูนังสนิติณวนังอุตลันจัดทสังราชากูเวโรตัดปัสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสัชิโนยาสัชิโสปุตตาปิตัสสะปหาโวอินทานามาพหัปพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัชินโมทมานาอภิกรรมูภีคูนังสนิติณวนัง ปุริมะทิสังทัตราลโทธทิทักขีเนนะวิรุณหโกปจีเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตลันทิสังจัตตาโรเตม,มหาราชาสมันตาจัตุโรทิสังทันทันทัทันละมานาอัตถังสุวะเมกาปิละวัตทเวเตสังมายาวินู าสาอาคูวันจะนิกาสทามายากเวนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทันูการมาเสโทจะอินนุมันทุนิมันทุจากปานาโทโอปะมันโยจะเทว,วสูโตจะมมาตลิจิตตานิโสจกคันทัพโพนะโรราชาชโนสัพโออาคูปัญจะคิ สิโคเจวาติมภพาลูสุริยะวัชชาเอเตจันเยจะลาชาโนคันทัพภาสหาลาชุพิโนโมทะมานาอภิกามุงิคูนังสมิติงวะนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัดชากากรรมพรัดัตตรลาอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทะตาะลัถาจากอาคูนาคายะสัส,สินโนเอลาวันูนมหานาคโคโสปาคาสมีติงวานันเยนาคาราเชสหาสาหาลันติทิพาทิชาปักขิวิรุตทาจากคูเวหายาสาเตวะนาปัชาปัตตาจิตราชสุปัรนา ิติเตสนามังอพยันตทานาครา,าชานะมาสิสุปันนโนเขมะมะกาสีพุทธโธสันหาหิวา,าหิอุปวะหัญยันตานาคาสุปันนาสารณะมักังสูพุทธังจิตาวะชิระหักเถนะสะมุทังอัสุลาสิตาภาสะโลวาสวัต เตเสเตอิทิมัโต,ต,ตยะสัจสิโนกาลกันชามหาทิสมาอสุลาธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตจัตปะหาราโทนมุจีสหสตตตันจัพะระวิปุตตานังสัพเพเวโลจักนามกาสันในหิตวาพระลิงเตเสนังพาหุพันท มุปาฆะมุงสัมโยทะธานิพันธะทันเตพิคูนางสมีปิวะนางาโปจัเทวะปัฐาบีจตัตเตโชว,วาโยตธาฆะมุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมโจาะยะสะัสสาสหะเมตากัลรุนากายกาอากูเทวะยะัสสิโนทะ สเสตทะสทายกายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมโตจุติมโตว,วันนวันโตยสัสสิโนโมทมามนาอภิกรรมุงิคูนังสุนิติงวะนังเวนทูจทัตเทวาสหารีจัตอะสะมาจัตทุเวยะมาจันทัจันทัสูปันิสาเทวาจันทะมาคูปูรักขิตาสุริยสูปันิสาเทวา สุริยะมาคูปุรักจิตานักขัตตาหีปุรักจิตาวาอาคูมันธทวาลาหักกาวะสูนังวาสโลเศธโศศกโกปะพระปูรินทะโธท,ทะเสตท,ท,ทะสัทธากายาสะเพนนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยัส,สัิฉโนโมทมมนาอภิกรรมูปิคูนังสมิติวันัน อาทาคูสหภูเทวชาลามัดคิสีาาธ,ธาิิวะอริทกาชะโลชาจะอุม,มาปุภานิพาสิโนวะนุวะลุนาสหาธรรมมาจะอัจุตาจะอะนีชากาสุลายะสุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัศเตทัศธากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโต,ว,นตว,วันนวันโตยัสัชโนโมทัม,มานาอภิกาม,มุภิกขนังสมิติวัณังสมานะมหาสมานะสมานามหาสมา,มานามนุษามนุสุตม,มากิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนทะทูสิกาอถาคู หังหังละโยเทวเยจะโลอิตวาวาสิโนปารัสคามหาปาราคาอาคูเทวายะสิสโนทศเสตท,ทะสัทธากายาสพเพนานาัตะวันโนุอิทิมโตชุติมันโตวันนมะันโตะยะสิสโนโมทามนาะอภิกามูพิกูนังสมิติงวานังสุก,กากะลุมหาอาลุอนลุนาอาคูเวคันะสาสหา โอธาตะใครหาปาโมขาอาคูเทว,วาวิจักขนาัทธามันตาหาละคะชามิศากาจะยะสัสสีโนทนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทะเสเตทัสสัธากายาสัพเพนะนาวันตวนันนิโนอิทิมันโตชติมันโตว,วันนะวันโต ยะสัสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนังสมิติงวันังเจมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัตสิโนสัมพิตกาลามะเศรฐาโชตินามาจะอาสักวานิม,มานะละติโนอาคูอัฐาคูปาละนิมิตาทัเสเตท,ทะสถากายาสัตเพนานัตะวันนิโน อิทีิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสัสินโนโมทมมามนามพิกามุงพิกูนันเมิติวะนังเศเทเตีเทีววะนิกายาสัพเพนานาโตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทิสาสหะปวุทธะชาติมักขีหลังโอคตินนะมานาสหวังทักขีมูฆะตลงนาคัง จันทังวะอะศีตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนางกุมาโรติโสจะโสปาคะสามิติวะนันสหัสสพัมมะโลกานางมหาพัมมาพิติติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสั์สิโสทะเศธษฐา อิสราอาคูปัดเจกะวาสาวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปะลิวาลิโตเตจะัสะเพอภิกันตาสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอาภิกามิปัสสักันหัสสัมันทิยังเอธะคัน หัตถพันธะธาลาเจนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวัตเลธามาโวมุจิะโกจินางอิติตัตธะมหาเสโนกันธะเสนังอเปสยิปานินาตะละมะหัจจัสลังกตวานะเทละวังยัตถาปาวุสโก มีโคทันโะตวสวิชุกโกตทาโสปัจจุทาวัติสังกุตโทสหายังอะสัยังวเสตันจัดสัพพังอภินญายะวะวะคิตวานะจักคูมาตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกาสาสเนรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชา นาทักพิคบโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลายเชหิปักกามุงเนสังโลมัปิอินชะยุงสเพวิจิตะสังคามาพระยาติตายะสัสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ